สวัสดีค่ะ คลิปนี้กลับมาอยู่กับอาอินกันอีกแล้วนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะมีเพื่อนๆสงสัยแล้วก็ ฝากถามมาว่า เมื่อเราตันแล้ว เราจะอัพอะไรต่อไปได้อีก คำถามนี้เป็นคำถามที่งงงวยมากเลยนะ เพราะว่าอาอินเองก็เริ่มตันมาตั้งแต่ พลังได้ หกพัน เจ็ดพัน แปดพันน่ะ คือมันตันมาเรื่อยๆอ่ะ จน ไม่มีอะไรที่จะอัพได้แล้วนะคะ ก็มันจะเหลือเป็นฟังก์ชันที่แบบว่า ตัดใจเอาไอเทมที่แบบว่าเราสะสมออกมาอัพเรื่อยๆ เพื่อเพิ่มพลังตัวเองนะคะ เพราะว่ามันไปต่อไม่ได้ เดี๋ยวอาอินก็จะมายกตัวอย่างให้ดูนะว่าที่ทุกวันนี้พลังมันยังขึ้นอยู่อ่ะ มันขึ้นอยู่กับฟังก์ชันไหนบ้าง เพราะฟังก์ชันทั่วไปหินอะไรพวกนี้คือเรายัดไม่ได้แล้วเนาะ ฟังก์ชันแรกนะ ก็ส่วนมากแล้วจะอยู่ที่หลอม นะคะ ก็จะเป็นอ่าหลอมวิญญาณ อันนี้อาอินเคยทำให้ดูแล้วนะ ก็คือเอาชุด สิบหก สามดาวนะคะ มาทำการนะคะ กลืนกินนะ แล้วก็ทำการเพิ่มพลังนะ ตอนนี้ก็คือ กระบี่ของดาบของอาอินก็คือมันไปเลเวล สิบสอง แล้ว ก็ตามนั้นละจ้ะ เมื่อชุดเราตันและชุดเราเต็มแล้วเราไปต่อไม่ได้แล้วก็เอามาย่อยนะคะ ก็ สามารถย่อยยันกับ กับสร้อยได้ แต่ถามว่าอินเอามาย่อยไหมยังหรอก เพราะว่าของน้องกายเองก็ยัง ก็ยังทำสิบหกไม่ครบเนาะ เดี๋ยวเราทำตัวนู้นครบก่อน เดี๋ยวเราให้ว่ากัน แต่ถึงสิบหกมันครบแล้วอาอินก็ว่าอินยังจะไม่ย่อยหรอก จะเก็บไว้ทำมายาต่อนะ มีแผน มีแผนคือวางโครงการล่วงหน้าสามเดือนเลยนะ ฉันกะว่าฉันจะอยู่ในบ้านบอสสามเดือน ฉันจะทำมายา <laughs> นะ แล้วก็ฟังก์ชันต่อไปที่อาอินยังสามารถที่จะ อัพพลังได้ก็คือ ตัวนี้คือชุดเทพ แป๊บนึงนะมีคนไข้มา โอเค เมื่อกี้เราพูดถึงฟังก์ชันของ อ่ารวมจิตชุดเทพนะคะ ก็คือชุดนี้เนาะ เมื่อเราขึ้นสามดาวครบหมดแล้วเราก็จะไปต่อไม่ได้นะเพื่อนๆ ตะกิดเมืองสัตว์เราก็ลงทุกวันใช่ปะ จันทร์พุธศุกร์ใช่ไหม เราก็สามารถเอาไอเทมนี้มาย่อยได้ ก็เดี๋ยวอินจะย่อยให้ดูนะเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้ก็คือ อ่า มันย่อย ย่อย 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 ย่อยธรรมดา เพียงแต่ว่าวันนี้ย่อยให้ดู แต่ว่าก็บวกพลังเพิ่มไม่ได้ เห็นไหม มันเหลือนิดเดียวกระตึ้งนึงอย่างเงี้ย อ่ะ มีเศษกางเกงสี่ชิ้นใช่ไหม เราก็กดกลืนกินแบบนี้ได้เลย ก็ขึ้นมากระจึ้งนึง อ่ะ เห็นไหม ไปต่อไม่ได้ ก็ ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ที่ยังสามารถเพิ่มพลังได้อยู่ตอนนี้เนาะ เป็นฟังก์ชันที่สองนะ ฟังก์ชันแรกก็คือ เอาชุดสิบหกสามดาวมาย่อย ฟังก์ชันที่สองก็คือเอาชุดเทพมาย่อย นี่คือหลักๆเลยนะที่พลังอะอินยังเดินได้อยู่ นอกนั้นก็คือไปต่อไม่ได้แล้ว ยกเว้นแต่เราจะหาหินหลอมจิตมาใส่ตัว แต่ว่า ไม่ drop อ่ะ ยกเว้นแต่เราจะไปเล่นกิจไอ้นั่นน่ะ หกพันแปดร้อยทอง กิจร่ำรวยอ่ะ เออ อันนั้นเราถึงจะได้นะคะ แต่ว่าเดือนนึงมาครั้งหนึ่งอ่ะ แต่ก็เติมหนักอยู่อะไรประมาณนั้น แล้วก็ฟังก์ชันที่สามนะคะ ที่ไออินยังสามารถไปต่อได้อยู่ แต่ไอเทมก็หายากมาก แล้วมันก็เป็นแบบว่า เอ้า คนไข้มา แป๊บนึง รู้สึกเหมือนวันนี้คนไข้ไม่เป็นใจเนาะ <laughs> ทุกวันแบบว่าไม่ค่อยมาวันนี้มาบ่อยอ่ะ เออ ก็มันจะเป็นอีกฟังก์ชัน ฟังก์ชันหนึ่งที่แบบว่ายังทำให้พลังของอาอินเดินต่อได้ แต่อันนี้ก็คือมันไม่ได้อัพทุกวัน มันไม่ได้อัพทุกสัปดาห์นะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นไอเทมที่หายากมาก แล้วมันก็ยังเป็นไอเทมที่แบบว่า ต้องใช้ลูกๆช่วยกันหาเนาะ ตัวเดียวมันหาไม่ได้หรอกขนาดเนี้ย มันก็จะเป็นอาฟังก์ชันจิตอาวุธ ตัวนี้นะคะ จะสามารถหลอมได้ก็ต่อเมื่อคุณใส่สามดาวแล้ว แล้วก็เงื่อนไขก็คือจะต้องมี สีแดง สองดาวขึ้นไปนะคะ คุณถึงจะสามารถหลอมได้ แต่เดี๋ยวเราไปลองทำก่อนนะว่าเราวันนี้วันนี้เราจะได้ กี่ชิ้น เพื่อเพิ่งโอ๊ตของมาจากลูกๆอ่ะ เสียดายไหม ไม่มันก็เสียดายแหละ แต่ ถ้ามันไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะ เออ มันก็ต้องย่อยปะ จะไปขอแลกของใครอย่างเงี้ย เขาก็ไม่มีของให้แลก มีทางเดียวจ้า ย่อยทิ้ง มันก็อาจจะเป็นฟังก์ชันที่แบบว่าบาดตาบาดใจใครหลายๆคนหน่อยนะ บอกว่า เฮ้ย กูหาจะใส่ยังไม่มีเลย ต้องเอามาย่อยทิ้งซะแล้ว จริงๆอยากแลกนะ แต่ไม่มีใครให้แลก ดูสิ ก็ทำได้แค่นี้แหละ อ่ะ มา เดี๋ยวอินจะย่อยให้ดูนะว่าแต่ละอันมันย่อยแล้วมันพลังมันขึ้นเท่าไหร่ ตอนนี้เข็มขัดของอาอินนะคะ อยู่ที่เลเวลสามนะ เราลองกดกลืนกินไปก่อนอันนึงอ่ะ แล้วก็ลองกดอัพดูนะคะ สองล้านกว่าเอง จึงหนึ่งเนาะ อ่ะ ทีนี้เราก็ลองมากดย่อยไอ้นี่ดู อันนึงนะ ปิ่น ชื่อมันชื่อปิ่นเนาะ แต่ไอเทมชื่อแหวน กูก็งงใจกับมัน อ่ะ เฮ้ย ผิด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  อ่ะ ลองดูก่อน ตัวนี้ก็ขึ้นสองล้านเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้เก็บไว้ก่อน ตัวน้องกายยังไม่ครบ เราก็ย่อยแต่อันนี้แหละ อาจจะบาดตาบาดใจใครหลายๆคน แต่ก็ทำไม่ได้ มันไปต่อไม่ได้ ก็ย่อยทิ้งแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราไปดูพลังกันนะคะ เมื่อกี้ตอนเข้ามาเนาะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบ ล้าน ตอนนี้นะคะหลังจากย่อยเครื่องเขียนไปสีแดงนะ สี่ชิ้นนะคะ พลังก็ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ล้าน ก็ประมาณ สิบ ล้านเนาะที่ขึ้นมาอะไรประมาณนั้น ก็ นี่ละค่ะ ตอบคำถามข้อสงสัยของเพื่อนๆเนาะว่าตันแล้วอัพอะไรได้บ้าง ตอนนี้อินเองก็อัพอยู่แค่สามฟังก์ชันนี่แหละ ตอบข้อสงสัยเพื่อนๆแล้วนะ ก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรสงสัยก็ทักมาถามกันได้นะคะ ถ้าทราบก็จะตอบเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับอาอินกันอีกแล้วนะ ก็ตามสัญญาค่ะ ก็บอกว่าคลิปหน้าเราจะมาเจอกันด้วยสร้อยเซียนมายา สิบหก กันนะคะ ก็เผอิญเผอิญว่า ได้หินเซียนมายามาแบบ เต็มเต็มเม็ดเนาะ ก็เลยอ่ะโอเคได้มาเจอกันเร็วมากขึ้นเนาะ โดยปกตินะอินก็จะสิงอยู่ที่บ้านเก้าสิบ สิบเอ็ดนะ ก็เต็มที่อ่ะได้วันละเศษ เออ คือทำใจไว้นานมากว่า อีกนานกว่าจะได้ครบ แต่ก็พอดีว่ามันได้ครบเร็วนะเพื่อนๆ ก็เลยอ่ะจะมาเปลี่ยนสร้อยให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าพลังมันจะขึ้นเยอะไหม เนาะ แล้วก็ มาดูสร้อยสร้อยเดิมมาก่อนนะ ก็คือสร้อยสิบห้า นะคะ พลังของมันนะก็คือจะเป็น damage skill นะคะ บวก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ damage บวก สามจุดหก นะคะ เจาะเกราะ สิบสามจุดหก นะ แล้วก็ attack บวกเพิ่มนะคะ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าสร้อย สิบหก เขาจะเพิ่มเท่าไหร่ ไปไหนแล้วอะ จริงๆก็อยากทำยันอยู่เด้อ แต่ว่า ก็ด้วยความที่ของมันไม่พอเนาะ คือถ้ามันจะพอคือมันต้องถอดน้องกายมาแล้วล่ะอะไรประมาณนั้น แต่ว่าอ่ะโอเค ฉันก็ทำในสิ่งที่ฉัน มีไม่ขาดไม่เหลือไม่เกินก่อนดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะ อ๋อ ก็ได้เพิ่มมากี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ สามสิบหก เจ็ดแปดเก้า อ่ะ ได้ damage skill เพิ่มมา สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อย่างอื่นก็อย่างละเล็กละน้อยเนาะ แต่เดี๋ยวขออนุญาตดูยันแป๊บหนึ่งนะ ถ้าเราทำยัน อ๋อ ได้อัตรารู้ใจ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำสร้อยไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำตัวนี้กันนะ ก็ก่อนอื่นนะ เราก็ต้องถอดสร้อยของเดิมออกก่อนนะคะ แล้วก็ทำการแยกชิ้นส่วนเนาะ ทำการถอด อันนี้คือสามารถถอดได้เลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะว่าถอดแล้วของจะหายของจะไม่ครบ หินจะไม่อยู่ ถอดได้เลยตามสบายนะคะ ทุกอย่างคือยังอยู่ครบเหมือนเดิมทุกอย่างนะ อ่า ทำการกดกลับมาเห็นไหม เมื่อถอดแล้วนะคะ สิ่งที่ได้กลับคืนมานะ ก็จะเป็นสร้อยสิบห้าชมพูหนึ่งชิ้น แล้วก็มายาอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็ทำการถอดได้เลยนะคะ เพื่อทำการเอาหินคืนนะ อ่า เห็นไหม อ่า เสร็จทีนี้ อ่ะ อิงก็จะให้ดูนะคะ เราก็จะได้สร้อยสิบห้ากลับคืนมานะคะ ทั้งหมดหกชิ้นนะคะ แล้วก็จะได้หินกลับคืนมา นี่ไง หินที่เราได้กลับคืนมานะคะ การทำสร้อยสิบหกนะคะ เราจะใช้ ทำสร้อยชมพูนะคะ ใช้หินลำน้ำเซียนะทั้งหมด สามสิบหก ชิ้นนะคะ แล้วก็จะทำ เป็น สร้อยมายานะคะ ใช้ทั้งหมด สิบแปด ชิ้นนะ แล้วก็ใช้สร้อยสิบหกตัวนี้ทั้งหมด หก ชิ้นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวอิงจะมาทำให้ดูกันนะ ก่อนอื่นนะคะ เริ่มจากทำสร้อยชุดเทพก่อนนะ ก็กดที่นี่นะคะ แล้วก็กดเพิ่มได้ทันทีนะ อัตราการสำเร็จนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ สามารถกดได้เลยนะ แล้วก็ไปที่สามดาวชุดมายา ก็อัตราสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน กดได้เลยค่ะ ต่อค่ะ ทีนี้เรากลับมาดูกันในเป้ก่อนนะว่าเรามีไอเทมที่ต้องการหรือยัง ไอเทมที่ต้องการนะคะ ก็คือสองอันนี้นะ ครบนะคะ ตามเงื่อนไขนะ ให้เรากลับมาที่สังเคราะห์อีกครั้งหนึ่ง มาที่สวมใส่นะคะ เพื่อนๆเลือกยันนะ ยันสร้อยนะคะ แล้วก็เลือกเป็นเทพมายา สีดาว อ่ะ เสร็จทีนี้ อ่า ของอุปกรณ์นะคะ ครบตรงตามเงื่อนไขนะ กดผสานได้เลย อู้ มาแล้ว เดี๋ยวเราจะลองกดสวมใส่กันดูนะคะเพื่อนๆ ว่าพลังจะขึ้นเท่าไหร่ สองร้อยสามสิบสี่ ล้านนะคะ เมื่อสวมใส่จาก เอ้ย สวมใส่จากสร้อยสามดาวปกติ แต่เดี๋ยวเรามาดูพลังก่อน ขึ้นมาเป็น เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า พลังเดิมของอาอินอยู่ที่เท่าไหร่อะ แป๊บนึงนะ กดเครื่องคิดเลขก่อน เก้าพันเจ็ดร้อย เก้าพันเจ็ดร้อยเท่าไหร่อะ ห้าสิบห้า ลบพลังเดิมสิ มันไม่ใช่ละ เมื่อเช้าอยู่ที่ เก้าพัน เก้าพัน เก้าพันเจ็ดร้อยสิบห้า ล้าน เก้าพันเจ็ดร้อยสิบ สิบห้า ล้าน เพิ่มมา สี่สิบ ล้านจากเดิม ก็เมื่อเช้าใส่อะไรนะ ใส่สร้อยเซียน สิบห้า มายา พลังอยู่ที่ เก้าพัน เก้าพันเจ็ดร้อยสิบห้า ล้าน ก็เปลี่ยนมาเป็นสร้อย สิบหก เซียนมายานะ เพื่อนๆก็เพิ่มมาเป็น สี่สิบ ล้านนะ ได้อยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้าน ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ แต่ระดับความยากในการหาของก็แบบเวอร์มาก ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ สู้ๆ ขยันขยันลงบ้านบอสนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
Inside of me, I'm fading.